สวัสดีครับ อันนี้คือการทำงานเครื่องคัดไข่จันทาฟาร์มนะฮะ รุ่น 1,800 ฟองต่อชั่วโมง นะครับ เป็นเครื่องขนาดเล็ก นะครับ เหมาะกับการทำงานคนเดียว ครับ สนใจก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0864134831 นะครับ สั่งปุ๊บภายใน 3 วันได้สินค้าทันที นะครับ เดี๋ยวจะมาดูการทำงานมันนะฮะ อันนี้ก็คือระบบการทำงานมันนะครับ จะมีระบบหยุดกิโลก่อนชั่งไข่ นะครับ คัดไข่ได้แม่นยำทุกฟอง เดี๋ยวมาดูมุมนี้กันบ้างนะ โอเคนะครับ